สวัสดีครับ มื้อนี้มานอนก่อนงานมื้อนี้มาขายก๋วยเตี๋ยวเนาะขายก๋วยเตี๋ยวอัน ออกบูธขายก๋วยเตี๋ยวตามงานวัดเนาะ มื้อนี้ผมมานอนก่อนงานมีร้านผมร้านเดียวมื้อนี้ต้มมาม่า ต้มมาม่ากินข้าวเนาะครับเพราะว่าอัน เฮาห่อข้าวมาแต่บ้านมันบ่ได้ไปรบกวนบ้านงานเพิ่นมื้อนี้ มื้อนี้มาต้มมาม่ากินนะครับ ก็สิเป็นช่วงนี้แหละครับเพราะว่าอัน นี่เฮามาก่อนงานครับงานบ่ทันได้มีงานมีมื้ออื่นกับมีอีกี พรุ่งนี้มีลิเกก็มานอนก่อนงานครับ ก็เลยมาอัน หาเฮ็ดแนวกินต้มมาม่ากินตั้งตั้งร้านตั้งหยังแล้วก็สิเฮ็ดแนวกินกัน ต้มมาม่ากินข้าว มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน ต้มมาม่ารสจัดๆเฮาก็เอาเครื่องก๋วยเตี๋ยวเฮาล่ะครับใส่ก็มีหมูมีลูกชิ้น มีหยังหลายๆอย่างใส่เข้าไปครับเพราะว่าอันเฮาบ่ได้ซื้อ ของเฮาเตรียมมาเอง กะสิไฟก็สิมืดแหน่จักหน่อยครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับ นี่ก็สิต้มมาม่านะครับ ต้มมาม่าก็สิใส่ อันนี้ก็ใส่ลูกชิ้นใส่หยังเข้าไปแล้วนะครับอันนี้ อันนี้ก็สิใส่หมู ใส่หมูลงไปนะครับใส่หมูหมูกับขายก๋วยเตี๋ยวเจ้าของนี่ล่ะ ใส่หมูแล้วก็ ถั่วงอกนี่ค่อยใส่ที่หลังนะครับถั่วงอกไว้ใส่ที่หลัง อัน หาซ้อนก่อนมันนี่ ซ้อนอยู่ใส่หม้อบัดนี้ แรงเอาซ้อนมานี่แรง เอาซ้อนมาเนี่ย อันซ้อนอยู่อยู่ในอยู่ในกระลังอยู่ในคูถังอยู่ในคูถังหล่ะอยู่ในคูถัง ถึงเลย บัดนี้มีกะทิ นี่ครับได้ซ้อนแล้วนี่พี่น้อง มากินนำกันเด้อ นี่ครับมาออกมาออกออกตั้งร้านครับตั้งร้านแล้วก็หาแนวกินครับอันนี้ มันมาก่อนงานก็เลยมาหาแนวกินก่อนเดี๋ยวชิมก่อนพี่น้อง โอ้ยแซ่บอยู่พี่น้องเข้มข้นเพราะว่าใส่เครื่องสองห่อเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ใส่เครื่องเข้าไปสองห่อนี่พี่น้อง แล้วก็ต่อไปก็จิบใส่ถั่วงอก บุบปิดไฟตัวพี่น้องมันปิดไฟ แล้วถั่วงอกมันจะเปื่อย ปิดไฟ ปิดไฟ แล้วก็กดกดลงไปจักหน่อยพี่น้องกดลงไปจักหน่อย แล้วก็ตามด้วย พี่ผักใบโหระพาผักชี นะครับต้นหอมใส่ลงไป นี่พี่น้อง ใครบอกให้มาก่อนงานเนาะพี่น้องเนาะ มาก่อนงานก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องมาอัน กินข้าวกินน้ำนี่โอ้พี่น้องเอ้ย นัวคักเด้อบัดนี้ โอ้ยเห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าเป็นตากินบ่ ลูกชิ้นกับลูกชิ้นแต่ของไม่พี่น้องหมูกับหมูแต่ของนะ โอ้ยหอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เดี๋ยวพี่น้องใส่กระเทียมเจียวจังหน่อยก่อนเปิดกล้องนะพี่นี่ละคือเจียวกระเทียมเจียวจังหน่อย เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเอากระเทียมเจียวจังหน่อยก่อน มาเอากระเทียมเจียวใส่ให้มันหอมจังเลย เพียกระเทียมเจียวเฮานะ เพียเห็นบ่กระเทียมเจียวเฮา นี่ใส่ไปเลยกระเทียมเจียวยั่วๆเห็นบ่มีกากหมูมีหยังพร้อมอื้อบัดนี้ โอ้ยหอมพี่น้องไอ้หอม คือแต่ของหิวเข่าวก็นี่ ก็สิกินกับมาม่าอย่างนี้พี่น้องมามากินข้าวนำกันเด้อ มากินข้าวนำเดี๋ยวขอชิมจังหน่อยก่อนพี่น้อง ชิมจังหน่อยก่อนใส่พริกบ่ได้พี่น้องเพราะว่าบักอันนึงกินพริกบ่ได้ หอมครับพี่น้องหอมแซ่บนัว มามาพี่น้องมากินน้ำกันบัดนี้มา มาพี่น้องมันจะมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง เอ้ย มากินข้าวเด้อครับ กินข้าวก็ต้มมาม่ามา ครับผมขอบคุณครับ เจ้าของบ้านที่นี่ดีพี่น้อง มาได้กินมาม่า กินต้มมาม่าใส่กับข้าว เดี๋ยวท่านเก็บปิดไฟไปท่านปิดไฟด้วย ปิดไฟ เห็นไหมพี่น้อง มากินน้ำกัน ได้ปะ ปรุงอีกว่ะปรุงเครื่องบ่ ไปปรุงไป ปรุงน้ำส้มมันปรุงของเขา มึงขวดน้ำมันน้ำไม่หลัง มึงขวดน้ำมันน้ำเนี่ย นวดแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นอยากปรุงอยากปรุงแบบเครื่องก๋วยเตี๋ยว ก็จะได้นอนนี่แหละครับมื้อนี้มื้อนี้ก็จะได้นอนนี่แหละ เพราะว่าอัน ก็สิเอา ผ้าดำอ้อมเนาะครับอ้อมแล้วก็สินอนนอนอยู่นี่ล่ะ เพราะว่าอันนอนกับบ้านเพิ่นบ้านเพิ่นก็นอนอยู่นี่ล่ะ นอนเป็นหมู่กัน ปรุงยัง เอาซ่อนซ่อนนี่ เพราะแล้วมันจะเข้ม อืม เดี๋ยวชิมก่อน อืม หวานนัวถึงแล้วครับพี่น้อง ลูกชิ้นเกรดดีเด้ อันนี้ข้าวห่อมาแต่เฮียน เสียบอกว่ากินบ่หมด
เอาพวกพี่นอนนี่เนี่ยครับ
ครับ
นอนอยู่นี่เนี่ย
ครับ นอนมองนี่ล่ะ มันนอนเป็นหมู่กันเด้อ
ผมก็นอนอยู่แหละนอนเปรย์ เอาพัดลมลากไปเปิดจะได้เด้อ
บ่เป็นไรครับขอบคุณครับ เจ้าของบ้านมันเอาพัดลมมาเปิด
แต่ผมผมนอนดึกเลยครับ
ครับบ่เป็นหยังครับ
เฮ้ยกินข้าวหลับ
ต้มมาม่าครับ ต้มมาม่า
เมื่อเราบอกมึงบอกอะไร
ผมมีข้าวมาจากบ้านเนี่ยผมห่อมากครับแต่ว่าต้มมาม่ากินน้ำข้าว
ยอมไหม แอมยี่ว่า
อืมหอม หอม
หยัง
หอมนี่ดิ
หอมหัว
ตะกี้กินบ่เปลี่ยน
บ่ได้เอาตะเกียบมาคีบเนาะเฮาก็ลืมหักมันสั่นกว่านี้เนาะ ลืมหักมาม่า
ร้อน น้ำก็ไม่ล้างถ้วย
ฮะ
น้ำก็ไม่ล้างถ้วย
ไม่ใช่
ไม่ล้างหรอก ข้างนอก ที่นั่งไปบ้านก็ทะลุหลังเลย อืม ร้อนไม่ร้อน อืม
บ่ได้ตัดสินมาม่ามันยาว แซ่บเด้อพี่น้อง <laughs> ตักบักหลายเลยซ้ำนี่
ยังตกวะ
คนอกหักมาสิ <laughs>
ตกหมด
เดี๋ยวไอ้พี่สิเขาไปเล่นน้ำดู
ใคร
แม่น้อง
คนซื้อกับน้ำมันหมูนะ
อืม เพิ่นบ่มีรถเพิ่นสิย่างมาจากบ้านเพิ่นมานี่ สิได้กราบ
เพิ่นได้กัด
อืม
มันจะมาซอยงานเขาจ้ะ
อืม พี่นึกว่าลืมว่าซั่น บ่ลืมครับ
ลืมจังเลยคนหนึ่งมาตั้งร้านอยู่
บ่ไอ้งานหัวร้อนเนาะ
อืม
เขาเลยทัก ที่เฮ็ดไอ้อิหยังก็หัวสิทอดอิหยังให้ลูกดอก
อืม
นั่งรอแล้วก็แท็กซี่ก็ติดของเจ้าของอยู่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยอาจารย์รอของหอ บัดนี้มันเฮ็ดมันมันคุ้นแหมมันบ่ใส่คือของโตแหมว่าซั่น มันคือคุณกัน น้ำมัน
เอาเจียวใส่ใส่เกียร์ แล้วก็เจียวบะโดน ของเขามันเจียวจนว่าน้ำมันสุก มือใส่ถ้าน้ำมันบ่สุกนี่ก็เห็นบอกมันกินเอาแบบของพี่เจียวแล้วคอยน่ะเห็นบ่
ที่ว่าเขาใส่ของเลยเด้อ
อืมนี่แหละ มันกินเอาแบบนี้เนี่ยเขาเจียวบ่สุก อันนี้ไม้มันเจียวเจียวหมูจะมาสุกเนาะมันก็เลยอันนี้น้ำมันไม่ใส ก็อย่าไปบอกคนอื่น
บรรยากาศมันจะร้อนหน่อยนะ อืมอยากกินไหมสิ ตายบ่ ไม่ได้ขาย
เอาไอ้
พยายามพรต่อพัดลมลงมาอีกแล้ว
อืม
คือเดี๋ยวพัดลมมันมีเนาะ อืม อืมอืม อืม เว้ย
นุ่งพี่น้อง เริ่มสิอิ่มแน่กินข้าวมัดน้อยเดียว กินข้าวมัดน้อยเดียว
เดี๋ยวรอก่อนนะ บอกของสิ เดี๋ยวรอก่อน
ทำไมให้กูไม่ทำอ่ะ
อิ่มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาข้างหลัง
ทำไมกูไม่ทำ
ใช่อีก
อิ่มแล้วพี่น้องนี่แหละคาบหนึ่ง แล้วก็ หลังจากนี้ก็สีเมียนพระเขาพระน้ำแล้วก็สี อาบน้ำอาบท่าแล้วก็สีนอนกลางเต็นท์นอนนอนมองนี่นะครับ เดี๋ยวยามเช้ามาพอกันไหม ว่าเฮาสิจัดร้านแบบใดอีกตอนนี้เฮา ขอ กินข้าวเมียนพระเก่า เมียนพระเก่าแล้วก็ไปหาอาบน้ำมาเนาะ เอาไว้พอกันครับผมบ๊ายบาย